เคยสงสัยกันไหมครับว่าเบื้องหลังการวิ่งให้ไกลขึ้น เร็วขึ้นแบบไม่หมดแรงเนี่ยมันมีเคล็ดลับทางวิทยาศาสตร์อะไรซ่อนอยู่ เดี๋ยววันนี้เรามาไขความลับนี้ไปพร้อม ๆ กัน นักวิ่งหลาย ๆ คนน่าจะเคยเจอกันใช่ไหมครับ ไอความรู้สึกเหมือนชนกำแพง คือซ้อมไปเท่าไหร่ก็ไม่พัฒนาสักที แต่เชื่อไหมครับว่าเคล็ดลับของพวกนักวิ่งระดับ elite เนี่ยเขาไม่ได้มีดีแค่ซ้อมหนักอย่างเดียวนะ เอาละครับคำตอบของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันซ่อนอยู่ในที่ที่เล็กมากๆ เล็กระดับเซลล์ในร่างกายเราเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะพาไปสำรวจห้องเครื่องยนต์จิ๋วที่ว่านี้กัน ครับ เรากำลังจะพูดถึงโรงไฟฟ้าในร่างกายของเรา ซึ่งก็คือฮีโร่ตัวจิ๋วๆที่คอยสร้างพลังงานทั้งหมดให้เรานั่นเอง เจ้าฮีโร่ที่ว่าเนี่ยก็คือไมโทคอนเดรียครับ มันทำหน้าที่เหมือนโรงไฟฟ้าเลย คือเปลี่ยนอาหารที่เรากินเข้าไปให้กลายเป็นพลังงาน แต่ที่มันน่าทึ่งมากๆก็คือ รู้ไหมครับว่าไอ้เจ้าไมโทคอนเดรียเนี่ยจริง ๆ แล้วเมื่อหลายล้านปีก่อน มันเคยเป็นแบคทีเรียมาก่อน แต่ตอนนี้มันวิวัฒนาการมาอาศัยอยู่ในเซลล์ของเราทำหน้าที่ผลิตพลังงานให้เราโดยเฉพาะเลย มีผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งเคยอธิบายไว้ได้เห็นภาพมากเลยนะครับ เขาบอกว่ามันเหมือนเป็นมนุษย์ต่างดาวเลย มันอยู่ในตัวเรา แถมยังช่วยจับออกซิเจนให้เราอีก มันมี ดี เอ็น เอ เป็นของตัวเองด้วยนะ แยกต่างหากจากเราเลย โอ้โห ฟังแล้วก็ยิ่งรู้สึกว่ามันพิเศษจริง โอเค ทีนี้พอเรารู้จักโรงไฟฟ้าของเราแล้ว ถ้าอยากจะเพิ่มความอึด ความทนทานเนี่ย เราก็ต้องมาเข้าใจกันก่อนว่า ไอ้ร่างกายของเราเนี่ย มันผลิตพลังงานมาจากไหนได้บ้าง หลักๆ เลยนะครับ ร่างกายเราจะมี สอง ระบบใหญ่ ๆ คือแอโรบิกที่ต้องใช้ออกซิเจน กับแอนแอโรบิกที่ไม่ต้องใช้ออกซิเจน แต่ใน สอง ระบบใหญ่นี้ มันยังแบ่งย่อยออกเป็นอีก สี่ ระบบเล็ก ๆ ที่ทำงานร่วมกันตลอดเวลาเลยนะครับ คือมีเรื่องที่คนมักเข้าใจผิดกันบ่อยๆว่า มันทำงานทีละอย่าง แต่จริง ๆ ไม่ใช่เลย มันทำงานพร้อมกันหมด แค่ว่าในช่วงเวลาไหน ระบบไหนจะทำงานเด่นกว่าเพื่อนเท่านั้นเอง อ่ะ มาดูตารางนี้กันครับ จะได้เห็นภาพชัดๆเลยว่า โรงงานพลังงานทั้ง สี่ ของเรามีอะไรบ้าง แต่ละแบบเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานคนละอย่างกันเลยนะครับ พอเปรียบเทียบกันแบบนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ ระบบแอโรบิกเนี่ยมันเหมือนเราพยายามสร้าง power bank ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้มีพลังงานสำรองใช้ได้นานๆ ส่วนระบบแอนแอโรบิกมันเหมือนการชาร์จด่วนครับ คือได้พลังงานมาเร็ว แรง แต่แป๊บเดียวก็หมด ดังนั้นประเด็นสำคัญสำหรับนักวิ่งระยะไกลเลยก็คือ เราต้องเน้นสร้าง power bank ก้อนใหญ่ๆครับ ไม่ใช่เน้นชาร์จด่วนอย่างเดียว ทีนี้คำถามคือ แล้วเราจะสร้าง power bank ที่ว่าเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นได้ยังไง มาดูกันครับว่าเราจะหาโซนหรือความเข้มข้นในการฝึกที่พอดีเป๊ะกับตัวเราได้ยังไง เป้าหมายของเราก็คือการฝึกในโซนแอโรบิกครับ เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสร้างไมโทคอนเดรียเพิ่มขึ้น ซึ่งโซนนี้จะอยู่ประมาณ หกสิบ ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของความเหนื่อยสูงสุดของเรา ทีนี้วิธีหาโซนที่ว่าเนี่ยมันมีสูตรที่เรียกว่าสูตรคาโวเนนซึ่งเจ๋งมาก คือมันจะแม่นยำกว่าสูตรอื่นๆ เพราะมันเอาอัตราการเต้นของหัวใจตอนพักของเรามาคำนวณด้วยทำให้ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันเป็นโซนเฉพาะตัวของเราจริง วิธีการคำนวณก็ไม่ยากเลยครับ ทำตามสี่ขั้นตอนง่ายๆ แค่นี้เอง เราก็จะได้ตัวเลขเป้าหมายอัตราการเต้นของหัวใจที่เหมาะเหม่งที่สุดสำหรับการสร้างความทนทานของเราแล้ว อย่างในตัวอย่างที่เห็นบนสไลด์นี้นะครับ โซนหัวใจที่เหมาะที่สุดสำหรับการสร้างไมโทคอนเดรียก็จะตกอยู่ที่ระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหก ครั้งต่อนาทีนั่นเองครับ แล้วถ้าเราฝึกในโซนนี้ได้สม่ำเสมอ จะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ร่างกายเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เรียกได้ว่า โอ้โห แทบจะเหมือนสร้างร่างกายเหนือมนุษย์ขึ้นมาใหม่เลย อย่างแรกเลยนะครับจำนวนไมโตคอนเดรียในเซลล์กล้ามเนื้อของเราเนี่ยสามารถเพิ่มขึ้นได้ถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ นี่มันหมายความว่าร่างกายเราจะกลายเป็นโรงไฟฟ้าที่ผลิตพลังงานได้มหาศาลกว่าเดิมเยอะเลย ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ หัวใจเราซึ่งจริง ๆ ก็เป็นกล้ามเนื้อมัดหนึ่งเหมือนกันเนี่ยนะ มันสามารถขยายขนาดใหญ่ขึ้นได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ พอหัวใจใหญ่ขึ้น ก็หมายความว่าในแต่ละครั้งที่มันเต้น มันจะปั๊มเลือดที่เต็มไปด้วยออกซิเจน ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อได้มากขึ้น และสุดท้ายครับ ความหนาแน่นของหลอดเลือดฝอย หรือท่อส่งออกซิเจนจิ๋วๆ ที่ไปถึงกล้ามเนื้อเนี่ย ก็จะเพิ่มขึ้นได้อีกถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆก็คือ เรากำลังอัปเกรดระบบส่งเชื้อเพลิงให้มันดีขึ้นไปอีกขั้นนั่นเองครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่ว่ามานี้ มันบอกอะไรเราบ้าง มันกำลังบอกเราว่า ถึงเวลาแล้วที่ต้องเปลี่ยนมุมมองการซ้อมกันใหม่ ฝึกให้ฉลาดขึ้น ไม่ใช่แค่ฝึกให้หนักขึ้นอย่างเดียว ปรัชญาการฝึกแบบใหม่นี้สรุปได้ง่าย ๆ เลยครับ คือการฝึกมันต้องหลากหลาย จะซ้อมแบบเดิมๆ ซ้ำๆ ไม่ได้ผลดีเท่าไหร่ การวิ่งช้าๆ แต่นานๆ หรือที่เรียกว่าโหมด Eco เนี่ยจำเป็นมากๆสำหรับการสร้าง power bank ของเรา ส่วนการวิ่งเร็วๆ หนักๆ หรือโหมดสปอร์ตก็ต้องมีไว้เพื่อสร้างความเร็ว แต่ต้องทำอย่างสมดุลกันนะครับ เพราะถ้าหนักเกินไปมันจะไปทำลายไมโตคอนเดรียของเราได้ สุดท้ายแล้วหัวใจของมันก็คือความสมดุลนั่นแหละครับ นักวิ่งก็เหมือนรถยนต์ต้องมีทั้งโหมดประหยัดไว้เดินทางไกลๆ และโหมดสปอร์ตไว้เวลาต้องการความเร็ว ทีนี้ก็ต้องกลับมาถามตัวเองกันแล้วล่ะครับว่า ทุกวันนี้ที่เราซ้อมวิ่งกันอยู่เนี่ย เรากำลังฝึกเพื่อสร้างโรงไฟฟ้าในตัวเราให้แข็งแกร่งขึ้น หรือเราเป็นแค่คนที่วิ่งวนไปวนมาเฉยๆ เพราะการเปลี่ยนโฟกัส จากการแค่วิ่งไปเรื่อยๆ มาการสร้างโรงไฟฟ้าของตัวเองอย่างมีเป้าหมายนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะพาเราข้ามขั้นจากการเป็นนักวิ่งที่ดี ไปสู่การเป็นนักวิ่งที่ยอดเยี่ยมได้